ถ้าเขาขอให้เราปล่อยเขานะครับให้ไปกับมือที่3ล่ะคะนะครับเราควรตอบยังไงดีคะลำดับแรกเนี่ยมันคือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหนึ่งครับ คุณเนี่ยไม่ได้อาลัย อาวรณ์ครับเพียงแต่ว่ามันมีเหตุผลครับเหตุผลที่วงเล็บว่ามีน้ำหนักครับหลังจากนั้นครับ2ครับห้ามครับขยายปัญหาครับเป็นวงกว้างเช่นไปฟ้องพ่อฟ้องแม่บอกญาติโคตรเง่าสักการะของเขานี่ดูสิคะดูมันทำอย่างนี้นี่มันไปติดเด็กอย่างนั้นอย่างนี้โฆษณาหัวบ้านท้ายบ้านครับ3ครับปัญหาเรื่องนี้มันเกิดจากความเครียดครับหรือความอึดอัดที่เขามีต่อเรา ฉะนั้นเนี่ยกระบวนการคือทำให้อีกฝ่ายวางอาวุธให้ได้ วางอาวุธกันเลยครับโอเคคุณแสดงความเข้าใจครับ คุณไม่ตาม แต่คุณขอความช่วยเหลือเล็กๆเพื่อให้อีกฝ่ายคลายความตึงเครียดลง 4 ครับให้ใช้เทคนิคสั่งรักครับกลับมาถอด process EP 2 EP 2 คือเลยครับ อารมณ์ที่คนเนี่ยอยากมีคุณครับ อะไรบ้างครับที่คนเนี่ยอยากได้คุณสุดๆอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต1ครับ อยากอวดครับ2ครับอยากเอาไว้ประดับบารมีครับต้องถอด process ครับสมอง ของคนที่อยากมีคุณครับ5ครับในระยะนี้ให้โชว์ชีวิตขาขึ้นครับ6ครับพอเขาเริ่มที่จะกลับมานะครับหรือพอเขาเริ่มที่จะ ขอมานอนด้วยอะไรต่างๆพวกนี้ครับสิ่งที่คุณต้องทำคือใช้กฎของ27วิธี กระตุ้นความอยากครับความรักไม่ได้เกิดจากความดี แต่เกิดจากความชอบความรู้สึกอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉา ความรักเกิดจากความอยากครับ ถ้าถูกใจเลวยังไงก็ว่าดี แต่ถ้าไม่ถูกใจดียังไงก็ว่าเลวครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ